สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
<laughs>
น้องกายนี่ช็อตตลอดนะคะอ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เยอรมนีที่เมือง
อ่า
Dresden นะคะและข้างหลังที่อยู่โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการนี้
เดรสเดนนะคะ ตรงนี้โอ้โห เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยของที่นี่นะฮะ
นี่ก็คือขอคิดแป๊บ
ฟาวเอ็นเคิร์ช
Frauenkirche Dresden ค่ะ
อ่า มันคืออะไรคะก็คือ
คือตรงนี้เป็นโบสถ์แม่พระค่ะ
อ๋อ ก็คือแปลแปลเป็นแปลเป็นไทยว่าเป็นโบสถ์แม่พระนั่นเอง
ใช่เรียกว่าเก่าแก่มากดูจากตึกข้างหลังตรงนู้นสิคะดำมลึกครึกเลยค่ะ
อ่า อ่าดำมันคือ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่ใครเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองก็ได้นะฮะ ซึ่งโบสถ์นี้เนี่ยด้านหน้าจะมีรูปปั้นของนี่ค่ะ มาร์ตินลูเทอร์ค่ะ เขาคือใครครับมาร์ตินลูเทอร์
อ๋อ นั่นดิ
เอ้ามาไม่รู้อ่ะ เอ่อ มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่เขาเรียกอะไรปฏิรูปศาสนาคริสต์นะแต่ก่อนจะมีอะไรโรมันคาทอลิกใช่ไหมคะแต่ว่ามาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเขาเรียกว่ากบฏเล็กๆค่ะมาทำเป็น
เราจะไม่ใช่ อืม ก็เป็นคนไม่
นิกายออเทสแตนต์ไม่ใช่เป็นคนไม่ดี เขาก็มีความเชื่อต่างกันไงเออ
<laughs> โอเคเข้าใจเข้าใจ เพราะว่าคนเราก็มีความเชื่อหลายอย่างเนาะ
เออใช่ เขาก็ประกาศแยกตัวออกมาจาก เอ่อ ศาสนาจักรที่โรม
อืม
เขาก็ปกครองที่ปกครองมายาวนานโดยโรมเนี่ย แยกตัวออกมาค่ะนี่โดยมิสเตอร์คนนี้ค่ะ มาร์ตินลูเทอร์นะ อ่ะ เมืองนี้ยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะ เดี๋ยวพาไปดูนะเอามาตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ โอ้ขอมือหน่อยสิ <laughs> อ่า ตอนนี้เราสวยๆเล็กน้อยอ่ะ <laughs> จะเข้าไปชมโบสถ์
คือเขาบอกว่า เข้าได้อีกทีบ่ายโมง
เขาบอกว่า
ตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงตรง
อ่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นก่อนแล้วค่อยกลับมา
สงสัย
แม่แอนมา
เอ่อคุณพ่อคุณพ่อพักกินข้าว
<laughs> บาทหลวงบาทหลวง
<laughs> คุณพ่อพักกินข้าว
เราไปเที่ยวอย่างอื่นกันก่อนค่ะ
โอ้ยนี่ม้าตูดดำหางดำเลยอ่ะ
เอ้ยมันมีส่วนขาวๆนะ
ฮะ ฮะ
เอ้ยตรงตร้งข้างตรงขาข้างล่างอ่ะมันมีขนขนด้วยนะ
โอ ย เฮ้ยมันสวยเนี่ย
เป็นถุงเท้าอ่ะป๊า
ฮะ ถุงเท้าเลยเหรอฮะ เท้าดำนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ ไปดูใกล้ๆ โอ้นี่เห็นไหม เมืองก็สวยงามนะ นี่ ม้าม้านี่ตาหวานมากนะ เออ
หวานเหรอนั่นว่ามันเศร้าหมด
ม้าไหนม้าไหน
เศร้างอโอ้ยระวังอย่าไปใกล้ลูกถ่ายรูปกันหน่อยไหม
ม้าไหน ม้ามันมีสามตัว
นี่โอ้ย
ก็ป้าม้ามีสามตัว
ไหนสามตัว
นี่ไงม้าสาม
อ๋อ นี่สาม
เรียกออกมาเป็นตัวเหรอ
โอ้ยตัวนี้อ้วนสุดเออ นี่ตัวนี้อ้วนสุด
เรียกออกมาเป็นตัวเหรอ
ใช่
ป๊าป๊ามาขอไปส่องร้านคาเฟ่ร้านนู้นก่อน
นั่นไง มาถึงก็เจอกินเลยเก็บพุงหน่อยนะ
เพราะว่ามันเป็น
หนูไม่เก็บพุงหนูอ้วน
<laughs> อ่า ตอนนี้นะคะ
เราอยู่ที่นะคะกำแพงที่เรียกว่า The Procession of Prince นะคะ ภาษาเยอรมันออกเสียงไม่ถูก ขึ้นว่ายังไงก็ไม่รู้นะฟอฟฟออะไรสักอย่าง
อ่านไม่ออก อ่า
ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นการเอากระเบื้องนะคะ
<laughs>
มาทำเป็นภาพวาด
เออ ประมาณสองหมื่นกว่าชิ้นเลยนะสอง
สามหมื่นกว่าชิ้น
สองหมื่นสามพันชิ้นค่ะประมาณนี้เออ
อ๋อเหรอ นั่นแหละค่ะ แล้วกระเบื้องเหรอค่ะคือมันก็เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมธรรมดานะ
นี่ อ่า
แล้วเขาก็จะมีการวาดลวดลายลงไปที่แสดงเรื่องเล่าถึงกษัตริย์ของที่เนี่ย
อ่าเขาเป็นการเทิดพระเกียรตินะฮะของราชวงศ์เขานะฮะเออ
ใช่
โอเค
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก เนี่ยถ้าดูกันใกล้ๆนะฮะมันก็จะมีเขียนเป็นรายชื่อค่ะ
เขียนคอสอไว้นะคะ
รวมถึงปีด้วยนะ
แล้วก็แต่ละตำแหน่งตรงที่เขียนเนี่ยก็คือจะเป็นรอยต่อของกษัตริย์แต่ละองค์
เออ อ๋อโอเค
อันนี้เดาล้วนๆ
เรา <laughs> ไม่ก็คงใช่แหละค่ะแหม
<laughs> แล้วก็มีเขียนชื่อด้วยว่าแบบ
เออ เออ
ช่วงไหนกษัตริย์องค์ไหนปกครองมีชื่อมีอะไรเสร็จสรรพ
ใช่ค่ะ เออก็สวยดีนะเป็นแลนด์มาร์คของเขาอืมเหม็นขี้ม้าเล็กน้อยตรงเนี้ย <laughs> ม้าเดินกันกู้กับกู้กับ
มาเดิน แขวะ
<laughs> กับกู้กับ
นี่ไงเสียงนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นวิหารหลวงแล้วก็วิหารกางกางเขนศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อื
ซึ่งเป็นการออกแบบสไตล์บาร็อก
ม เออมันแบบมีวิหารเยอะดีนะแบบแบบเขามีกิ่งมีก้านเนอะเออมันดูแหลมมีเชื่อไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยหลังสงครามโลกที่เยอรมันแพ้สงครามใช่ไหมสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะราบไปหมดเลยค่ะเละค่ะเออพังพินาศหมดเลยแต่ว่าเนี่ยชาวเมืองก็ช่วยกัน
ลาบเหรอ บูรณะขึ้นมาเนาะจริงๆก็เรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยอะ
บูรณะขึ้นมา เออ เออก็สวยขึ้นมาเหมือนเดิม
แล้วก็ยังมีความเก่าแก่ดูแบบ
ใช่
เออยิ่งใหญ่มาก
แล้วสองคนนี้เล่นอะไรกันคะฮะดูดูเล่นกันตลอดเวลาจะสวยไม่สวยยังไงเด็กไม่รู้เด็กวิ่ง
วิ่ง
<laughs> เด็กวิ่งดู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 ไอ้ตูดหมาวิ่งกันสองตัว <laughs> สวยค่ะ
นี่เขามีขายลอตเตอรี่ด้วยนะจ๊ะ
อะไรนะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ค่ะ
ลอตเตอรี่อะฮะ แล้วเราถูกแล้วเราไม่อยู่รับทำไงอะฮะ
บินมารับเลย
มาม่าช่วยหนูหน่อย
<laughs> ช่วยหนูหน่อยนี่ค่ะถ้ามองจากสวนมามองย้อนกลับไปนะครับช่างสวยงามอลังการมากข้างๆกันก็จะมีเป็นคล้ายๆบันไดขึ้นมานะ
ใช่
เดินไปแล้วดูมีต้นอะไรไม่รู้อะสวยงาม
ต้นมันเป็นแบบ
ฮะ
<laughs> มีต้นแล้วก็อยู่ดีเป็นพุ่มอยู่ข้างบนเนาะตลก
เออเออเขาแต่งมั้งเขาแต่ง
แต่มันดูร่มมากเลยนะคะ
เออ
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำ
ดูเจ๋งดี อ่าชื่อแม่น้ำเอลเบอร์กันนะฮะอ่าซึ่งวิวทิวทัศน์ก็สวยงามเพราะว่ามีอาคารสวยๆอยู่ริมแม่น้ำด้วยเดี๋ยวไปดูกันสะพานมีการก่อสร้างอยู่นะคะซ่อมแซมมีเรือด้วยมีเรือร่องได้นะฮะโหกายทำอะไรนอนสบายเลยอะ
เอลบกันค่ะ
นี่มันเป็นไฟ
<laughs> อ๋อนี่กินเป็นไฟ <laughs> ใช่เหรอ <laughs> สบายเลย
ของเขาเรียกว่าอาหารข้างทางเนาะที่คนแวะชิมของเขาได้ก็คือ
อ่าท้องถิ่นสตรีทฟู้ดค่ะ
ไส้กรอกเขาจะขายเป็นฮอทดอก
นี่ไส้กรอกย่างไส้กรอกเยอรมันเลยมันหอมนะ
กลิ่นมันยั่วยวนมาก
คือ จัวยวนมากอันหนึ่งก็แล้วแต่เมืองบางเมืองก็สองบางอันก็สามเอออันนี้มันทำเลดีมั้ง
แต่ไส้กรอกเขาเส้นใหญ่คือมาเยอรมันปกติเขาจะขึ้นชื่อเรื่องไส้กรอก
อ่าอ่า
กินกี่เจ้ากี่เจ้าไม่ผิดหวังสักเจ้า
โอเคโอเคจ้ะ
โอ้เจ้า
กายเอาอะไรกาย
พูดมา
เพเซล
ฮะเอาอะไร
เพเซล
อาร์ตีแอนกายบอกเอาอาร์ตีแอน
ไหนอัน <laughs> แอนตี้แอนไม่ใช่
เพเซลเขาเนี่ย
นี่ไงแอน
อันนี้แอนอันนู้นแอนตี้แอน
นี่นี่แอน
ได้แล้วค่ะ
ไหน
ผ่าขนมปังอ่ะ โอ้มันไม่ไหม้นิดนึงนะครับหมาหมาค่ะ โอ้โหอันยาวมากเลย
ใส่ซอสใส่ซอสใส่
ทำไมใส่ซอสใส่ซอส นี่ จริงๆใช้ให้ดีต้องใส่มัสตาร์ดนะแต่เด็กๆกินด้วยเอาใส่ฝั่งหนึ่งได้ไหม
ได้
เออฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งเป็นเป็นของผู้ใหญ่อ่านี่นี่นี่มันก็ต้องดูปังดูดีนิดนึง เอากัดเลยกัดเลย โอ้นี่โอ้ย
โอ้ยอย่าชนสิ ใจเย็นมันพลิก
ดูดู <laughs> หิวหิว ร้อนไหมอุ้ยอุ้ยร้อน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  <laughs> แม่แอนกระเด็นเนี่ยร้อนไหม
น้ำปิด
น้ำปิด อร่อยไหม อร่อยเหรออ๋อ เอออ่าเด็กๆกินฝั่งนี้
ร้อนอยู่ร้อน
อะไร อ๋อ กิน ร้อนนะระวังปิดนะ
ระวัง
โอ้ย โอ้โหมันเนื้อมันแข็งอะมามะ
ไม่แข็งคือ
เนื้อมันหนาหน่อยอ่ะขาดอร่อย
มันกรอบเด้งๆคือเนี่ยเราซื้อมาแบ่งกันเพราะเดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวกันแล้วทนกลิ่นมันไม่ไหว
<laughs> อ่ะเอาน้องเกดกินมั่ง
กายชิวนิ้ว
โอ้ อร่อยนะใครแวะใครมาเยอรมันอย่าลืมกินเออ
เหมือนลูกชิ้นเลย
ป๊าป๊าถ่ายไปเรื่อยๆนะ
<laughs> ไม่เอาแล้วเดี๋ยวขอไปกินบ้าง อ่าอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่จะต้องมาดูที่เมืองเดรสเดนเนี่ยนะคะเราอยู่ที่
นี่ก็คือ อันนี้
พระราชวังอะไรนะ
สวิงแอร์
สวิงฮะ
สวิงแอร์ภาษาเยอรมันนะคะแต่ถ้าเขียนภาษาอังกฤษก็
<laughs> อ๋อ
swinger ค่ะ
เอออ่านผิดอ่านถูกขออภัยจริง
นะ อันนี้คือจะบอกว่าเขาก็จะสร้างเป็นเขาเรียกว่าไงยุคสมัยสไตล์บาร็อกนะคะตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าถึงหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะตั้งแต่สมัยพระเจ้าออกัสตินที่
สไตล์บาร็อกนะฮะอ่า อ๋อ ออกัสตุส
ออกัสติน
<laughs> ออกัสตัสหรือออกัสตุสเนี่ยฮะที่สอง
น้ำใจกระเด็น เอ่อที่สอง
<laughs> พูด
นี่ความจำสมอง
นี่เมื่อกี้ อออกัสติน <laughs> อย่าเอาอะไรกับอย่าเอาอะไรกับพิธีกรคนนี้นะพิธีกรคนนี้เล่นมุกตั้งใจเล่นมุกใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวที่เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งใจเล่นมุกใช่ไหม
คือ ความจำสั้นแต่รักฉันยาว ความจำสั้นแต่รักฉันยาว
<laughs> แต่ว่าตอนที่เรามาโชคไม่ดีอย่างหนึ่งดูสิเขาปิดซ่อมนะเต็มเลย
คือทุกเมืองเลยนะปิดไม่รู้จะซ่อมอะไรซ่อมจนน่าเกลียด
เออ เออแต่จริงๆนะมันก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำพุตรงนี้นะนี่เป็นลานสวยเลย
สวน สนามหญ้าสวยๆ
อืม ก็โอเคแหละยังไงก็ต้องมานะมาที่นี่อืม รูปปั้นเนี่ยนะโหเต็มไปหมด นี่ เดินทีละอันทีละอัน มองอีกด้านก็สวยนะเนี่ย สวยทีเดียวนี่
คืออย่างเงี้ยถ้าทาสีนะถ้าทาสีแล้วมันจะมันไม่ใช่เลยอ่ะ
ตรงมหาวิหารตรงที่เราเมื่อกี้ดู เออต้องเก่าๆใช่ไหมจริงๆมันใหม่แหละเขาทำแต่ตั้งใจเก่า
ใช่ เนี่ยนะ
<laughs> ไม่หรอกมันมันเก่าธรรมชาติ เนี่ยได้แป๊บเนี่ยไปเดินแป๊บเดียวได้ถุงมาอีกแล้วโอ้ย
อืม
เฮ้ยน่าเบื่อ
แล้วตอนที่ มาม่าไป ไอที่อะไรแท็กฟรีเขามีอันนี้แจกใช่ไหมหนู
ทำ
เขาแจกคนละอันนี่ไปเอามาคนละสิบอัน
เหมามาเกือบ
ได้
โอ้ย งก
มันอร่อยนะ
ไม่เกสบอกว่าของฟรีอ่ะเกสเอาเยอะ
ของจ่ายเองอ่ะ ขอชิ้นเดียวพอ
เอานั่นเนี่ยเป็นคนแบบเนี้ยอ่าใกล้ๆกับพระราชวังสวิงเกอร์เมื่อกี้นะคะก็จะเป็นโรงละครค่ะ แล้วก็จะเป็นที่เที่ยวสุดท้ายของเมืองนี้
ไม่อ่านชื่อแล้ว
อ่านไม่ออก
ชุดเดรสกันสวยงามมาดูละครกันเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแก่
อ๋อ โอเค
คนมีอายุ
คนแก่ เราเราดูก็คงไม่รู้เรื่องอีกอ่ะเออ
ใช่เพราะภาษาเยอรมันเนาะ โอเค
อ่าวันนี้
จบ
ก็ใครอยากมาเที่ยวเมืองเดรสเดนก็ลองมากันนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับอ่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายไอ้หนู
บ๊ายบายแย่งกันกินอยู่
มัวตกลงอันนี้อยู่อีกโอ้ยปวดหัวฮะ
จบเยลลี่ฟรีกันอยู่
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย